สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา
นี้พวกเราจะมาเล่นคุณครูค่ะ
ใช่ แต่ว่าพวกเราก็ทำเหมือนเดิมนะพวกเราก็จะขอเตรียมตัวก่อนไป
อืม แต่ไม่ใช่ผมเจ็บไข่เหมือนเดิมนะบายบาย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ แกแกอย่าเพิ่งวางก่อนกินรอจนกว่าพี่จะพิมพ์ให้ อ่ะนี่การบ้านเธอ
โอเค
หน้าแปดสิบเอ็ดนะ
โอเคครับ
เปิดเปิดก็หน้าไหนก็ได้สมมติอ่ะแล้วก็เอาดินสอด้วย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แล้วพี่ก็จะเดิน
เอ้ยขี้เกียจทำแล้วไปดีกว่า
นักเรียนคนนั้นมันหายไปไหนนะไอ้บ่าวนั้นตัวแสบมันหายไปไหนนักหนาอยู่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 ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ หามันไม่เจองั้นเปลี่ยนไม้ดีกว่า หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ งั้นคุณครูขอนอนก่อนก็แล้วกัน
หยุดนอน
เอ้ยใครนั่นน่ะ
จริงๆแล้วข้าคือจินจาข้าไม่ใช่นักเรียนหรอกนักเรียนมันปัญญาอ่อนเกิน
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
อ๋อฮะ โต้ย
เอือเอือ
โอ้รอบที่แล้วตุ๋ยฉันยังอ่อนอ่อนกว่าน่ารำคาญ